ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้นะฮะก็ ซื้อหลอดไฟนะฮะ <coughs> กันยุงนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นหลอดไฟกันยุงนะครับ วันนี้นะฮะผมก็เลย ถ่ายให้ดูนะครับว่า มันจะกันยุงได้จริงไหมครับดูเอานะฮะ ดูครับ คือ มาเปิดให้ควายนะฮะ นะครับ ดูครับที่บินอยู่นั่นมีแต่ยุงนะครับไม่ใช่ไม่มีแมลงเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ยุงบินเต็มเลยฮะ ดูครับ เดี๋ยวผมจะเบาแบตนะฮะแบตผมลงนะฮะ นี่ครับให้เห็นกันชัดๆนะครับ <coughs> เยอะเกิน จริงๆนะครับถ้าเป็นหลอดไฟกันยุงเนี่ยยุง มันจะไม่มีมาใกล้เลยนะฮะดูครับ แต่ได้บินกันเต็มฮะบินกันเต็มเลยบินว่อนเลยฮะ นะครับดู สำหรับ ที่ใครจะซื้อนะครับดูเอานะครับ นะฮะ วันนี้ถ่ายให้ดูนะครับว่า ใครที่กำลัง หลงกลอยู่นะครับที่ต้องการไปหาซื้อ ไฟนะฮะ มากันยุงนะครับขนาดผมเนี่ย ใช้จุดทั้งยากันยุงนะฮะยังได้ขนาดนี้นะครับ ดูครับ ดูเอานะฮะ คลิปนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายยาวนะครับเนื่องจากยุงมันกัดผมครับ ดูที่ขาผมนะ ดูฮะ ดูเอานะครับ ดูเอาเองนะครับหลอดไฟกันยุงนะฮะกันได้ไม่ได้ก็ดูกันเองนะครับ นะครับ แชร์กันไปเลยนะครับ สำหรับหลอดไฟหลอกลวงนะฮะ นะครับดูเอาเองนะครับ มีแต่ยุงเต็มเลย นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ครับก็ ถ่ายไว้ให้ดูครับว่าใครที่กำลังมองหานะครับ นะฮะโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ